สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับฟ้านะคะในช่อง Happy Fahsai วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาบอกเก็บเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนวันละกี่บาทนะคะ ซึ่งเราเลื่อนเปิดเทอมใช่ไหม เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยได้เลื่อนใช่ไหม ดังนั้นเราก็มีเวลาที่จะเก็บตังค์นะคะ ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเฉพาะเครื่องเขียนนะคะ เพราะว่าพวกแบบสมุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรา เอ้ยไม่ใช่ พวกสมุดนะคะ โรงเรียนเขามีแจกให้เรานะคะ เราก็จะมาพูดเฉพาะในเรื่องของพวกกระเป๋าดินสอกระเป๋าปากกาว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือปากกานะคะ ปากกานะคะก็คือเป็นปากกาน้ำเงินนะคะจำนวนสองแท่งนะคะ คือที่เลือกมาสองแท่งเพราะอะไร เผื่อไว้ว่าแท่งนึงไม่ออกก็ต้องใช้แท่งนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปากกาน้ำเงินเนี่ยเราใช้เขียนนะคะ อ่า มันก็เลยจะได้ใช้มากกว่าปากกาอื่นๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ เป็นปากกาแดงนะคะ ปากกาแดงเนี่ยมีแท่งเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้แค่ขีดเส้นหรือว่าตกแต่งบางอย่างเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้เน้นเขียนเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ มันก็เลยไม่จำเป็นมากนะคะ อย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดตัวนี้นะคะ ฟ้าแนะนำให้ซื้อแบบเป็นแบบนี้เลยนะ เพราะว่าอะไร มันจะมีเห็นไหมเนี่ย มันจะมีแบบเป็นแบบพวกวงเวียน เป็นไม้บรรทัดยาว มีแบบพวกสามเหลี่ยมอะไรต่างๆที่เราจะได้ใช้ด้วย ซึ่งฟ้าว่ามันคุ้มนะคะ เท่านี้ฟ้าซื้อมาในราคา สิบห้า บาทนะคะ รวมกับของเดิมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ เป็น สามสิบ แล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยนะคะ อันนี้ สิบห้า บาทมันจะคุ้มเลยค่ะ คือเราซื้อตัวเดียวจบเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือท่อน อ่า สีตัวนี้นะคะที่พูดมานะคะ สามสิบ บาทไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือมันจะเป็นน้ำยาลบคำผิดนะคะ ก็คือลิควิดนั่นเองนะคะ ลิควิดนะคะ ฟ้าอยากจะแนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นลิควิดแบบน้ำ เพราะมันจะมีราคาที่ถูกกว่าลิควิดแบบเทปนะคะ นี่ อันนี้ฟ้าก็ใช้มาเหมือนกันนะคะ นี่ก็แบบใช้จริงเลยนะ อันตัวนี้นะคะ ก็ฟ้าซื้อมาในราคา สิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นทั้งหมด สี่สิบห้า บาทแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือดินสอนะคะ ดินสอก็มีอย่างน้อยหนึ่งแท่งนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แบบว่าวาดรูปหรือว่าเขียนอะไรอย่างอย่างอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ควรมีอย่างน้อยหนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นดินสอสองใบนะคะ ก็คือแบบมีแท่งเดียวก็ให้มันดีไปเลยนะคะ แนะนำเป็นดินสอไม้นะคะ เพราะว่าดินสอไม้จะถูกกว่าดินสอกดนะคะ อ่า เมื่อมีดินสอแล้วใช่ไหมคะ ก็จะต้องมียางลบนะคะ ยางลบก็ก้อนละห้าบาทนะคะ บวกกับอันนี้ บวกกับอันนี้นะคะ แล้วก็ของเก่าก็เป็นห้าสิบ บวกถูกใช่ไหมเนี่ย ก็คิดว่าถูกนะคะ อ่า เป็นห้าสิบ แล้วก็บวกอันนี้อีกเป็นห้าสิบห้าบาทแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ อ่า เราก็ขาดกบเหลาแล้วก็สีนะคะ ซึ่งในวัยมัธยมเนี่ย สีเนี่ยฟ้าของฟ้าเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย ดังนั้นนะคะ มันก็แบบว่ามีใช้บ้าง แต่มันไม่ได้ใช้ตลอดนะคะ ก็ซื้อเป็นแบบกล่องสีแบบแท่งสั้นๆนะคะ แล้วในนั้นมันก็จะมีแถมกบเหลามาด้วย มันน่าจะประมาณกล่องละสามสิบนะคะ ฟ้าไปหาดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้ว มันบางที่ขายไม่เท่ากัน บางที่ก็ยี่สิบห้า บางที่ยี่สิบแปด บางที่สามสิบสอง อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ ก็ประมาณสามสิบไปเลยนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ มันก็จะอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะคะ แล้วนะคะ เราก็ปัดขึ้นไปเลยเป็นร้อยหนึ่ง เผื่อเราต้องการเพิ่มจำนวนปากกา หรือต้องการซื้ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มนะคะ ซึ่งเราจะเก็บเงินยังไงให้ได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟ้าก็เลยมาตั้งเป้าไว้นะคะว่าเก็บให้ได้สองเดือนนะคะ เพราะเราก็มีเวลาเยอะเนาะ ก็เก็บสองเดือนไปเลย มันก็จะเป็นนะคะหนึ่งร้อยนะคะ หารด้วยหกสิบใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งร้อยบาทเก็บในเวลาสองเดือน มันก็จะเป็น หนึ่งจุดหกหก อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป ทีนี้นะคะ ฟ้าก็เลยปัดขึ้นมาเป็นวันละสองบาท ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเก็บ อ่า วันละสองบาทนะคะ ในเวลาสองเดือนนะคะ เราจะมีเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ซึ่งมันเกินงบที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะ เราก็สามารถเอาไปเพิ่มแบบว่าค่าปากกาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือถ้ามันเหลือนะคะ แล้วก็เก็บไว้เลยนะคะ สรุปนะคะก็คือจะต้องออมเงินวันละสองบาทนั่นเองนะคะ ในเวลาสองเดือนนะคะ ก็สามารถซื้ออุปกรณ์การเรียนได้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้ฟ้าด้วยนะคะ วันนี้ฟ้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย